สวัสดีค่ะ
ครับพอดีสิมาแจ้งพี่น้องอีกรอบนะครับ ก็ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องไป2คลิปแล้ว เรื่องการสั่ง
สั่งกล่องโฟม
กล่องโฟม คือค่าขนส่งเพิ่นขึ้นครับ
แม่น
ขึ้นไปขึ้นมา มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเด้อที่พี่น้องมักจะถามมักจะคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นหยังคือบ่บอกราคาเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือสำคัญ
แม่นค่ะ
ค่าขนส่งกล่องโฟมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
แม่นเดี๋ยว
ค่าขนส่งของตัวนั้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
คือถ้าแม่นเราบอกราคาไปเนาะ บางคนพี่น้องนะคะ
ครับ
สิบ่เห็นคลิปในมื้อนี้
สิบ่ทนลบ
ก็สิไปเห็นคลิปเก่าๆ
แมน
ก็สิมาทักว่า เอ้า คือลงคลิปราคาแค่นี้แค่นี้จั่งซี้นะค่ะค่ะ
แมน เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเก่าๆแล้วบอกว่าคือราคาซ้ำนี่
แม่น แม่น
มาว่ามื้อนี้คือราคาซ้ำนี่
แม่น
จังซี่นะครับ มันก็เฮาสิบ่ทนลบคลิปเฮาสิบ่ทนเฮ็ดคลิปนะครับ
<chuckles> แม่น
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ พี่น้องสิบ่เห็นคลิปเฮา
เว้าง่ายๆคือมันสิปิดกั้นเนาะ
แม่นครับ มันจะปิดกั้นกลาง
ค่ะ
มองเห็น
แม่น
อันนี้เหตุผลที่2เนาะ <laughs> แต่เหตุผลหลักๆก็คือเรื่องของราคาขึ้นขึ้นลงลงตอนนี้นะครับ เนี่ยตะกี้เฮาแพ็ค4กล่องสิเนาะในเพจเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนั้น2กล่องราคาเท่าไหร่ก็
ตัวนี้2กล่องนะคะ ตอนนั้นราคาส่งมันอยู่ที่100กว่าบาท
100นะครับ2 กล่องแพ็ค2กล่องแบบนี้นี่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 
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ2กล่องคู่กันน่ะ
นี่สองกล่องคู่กันนั่นสิครับ
ค่ะ
เนี่ยเขาคิด
ค่าขนส่งมันอยู่ที่100กว่าบาท
แต่ว่าตอนนี้เขาแจ้งมาล่าสุดก็คือวัง2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ2กล่องนี่340ครับ
แม่น
เฉพาะค่าขนส่งนะก็เลยบ่ได้ส่งจากเพจเฮามองว่ามันแพงไปแต่ว่านั่น
มันแพงไป ค่ากล่องโฟมมันบ่แพงส่ำค่าส่ง
แมน
<chuckles> ค่าส่งมันแพงแรงค่ะ
แมนครับแต่ว่ากล่องหนึงก็ยังส่งได้อยู่นะครับเนาะ บัดที่นี่พี่น้องที่อยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในใต้คอมเมนต์
ค่ะ
ของคลิปนี้นะครับซึ่งจริงๆผมเคยเฮ็ดคลิป ไปให้แล้ว2คลิปแต่พี่น้องบางคนเพิ่นยังบ่ทันเข้าใจครับให้พี่น้องเฮ็ดจังซี่เนาะ
ค่ะ คลิกลิงก์เลย
แม่นๆนี่ๆคือในคลิปเดี๋ยวผมสิลงให้ใต้คลิปนี้นำ นี่เด้อครับ
พี่น้องที่อยากได้กล่องโฟมเดี๋ยวผม
นี่ๆ นี่ๆคือให้เฮา
กดเข้าไป
แม่น
อยู่ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้มาเปิดเบิ่งใน
นี่ๆคลิกตรงที่คอมเมนต์เห็นเนาะ
อ่า
แล้วก็มาเลือก ตรงนี้นะครับ
อืม
มันจะมี3ช่องทางพี่น้องสะดวกช่องทางไหน มี บ้านหลังดำนะครับบ้านหลังฟ้าแล้วก็บ้านหลังสมนะครับ สมมติผมสิเข้าบ้านหลังนี้ให้เบิ่งนะครับเฮาก็คลิกติ๊กเลยปึ๊บปลอดภัยนะครับเด้อเพราะว่า มันเป็นแอปที่ทุกคนใส่งานอยู่นะครับนี่เห็นป่ะครับจะมีสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยครับกล่องโฟมมันจะมีชุด
มันจะมีชุดแถมถ้วยแถมถุง
แถมถ้วย
แถมถ้วยสีขาวแล้วก็แถมถุงคลุมกล่องก็คือชุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องสิซื้อก็กดซื้อเลยนะครับ
กะ กดซื้อเลยค่ะ
เพียงแต่ว่าเวลาสิซื้อนะครับเด้อเนี่ยให้เฮากดซื้อหม่องนี้ปึ๊บ ให้เฮาเลือกหู
เราก็เลือกฝา
นะครับ
ค่ะ
เลือกหูนะครับหูเจาะไปให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
อันนี้คือฝาเด้อค่ะนี่ คือฝามันที่เราเจาะรูไว้ให้
แมนแมน
ถ้าพี่น้องอยากได้นี่ค่ะ พี่น้องแบบบ่เจาะแบบ1รู2รู6รูหยังจั่งซี้นะคะก็แล้วแต่
แมนครับสูงสุดก็คือมี 54หูนะครับนะสมมติอ่ะเฮาเลือกเก่าหูเนาะเฮาก็เลือกไปเฮาก็เลือกซื้อตอนนี้เลยปั๊บ
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็ให้ทำการสั่งซื้อไปเลยพี่น้องอย่ามากดบวก2บวก3ด้วยครับ
มันแพ็กบ่ได้
น้ำหนักแมนครับปริมาตรมันเกินนะครับมันจะแพ็คส่งบ่ได้
<chuckles> ค่ะ
นะครับคันพี่น้องสิเอา2แพ็คไปพี่น้องกดซื้อ2เทื่อจังซี่นะ
พี่น้องกดจั่งซี้ปุ๊บซื้อแล้ว
สมมติทำการสั่งซื้อไปเสร็จแล้วปุ๊บ
กดออกค่ะ
กดออกแล้วก็มาเฮ็ดมาซื้อใหม่เฮ็ดคือเก่าครับจังซี่เนาะอันนี้สำหรับชุดแถมถ้วยขาวแถมถุง
เฮ็ดใหม่เฮ็ดคือเก่าค่ะ แถมถ้วยแถมถุง ค่ะ
อันนี้ล่ะเป็นชุดเอียงนี่ ตัวนี้เป็นชุด
ชุดกล่องโฟม
ของ4กล่องพร้อมอันนี้พร้อมเจาะรู
อันนี้บ่แถมหยังเลย
อันนี้บ่แถมยังเลยแม่นบ่
จ้า
แม่น อันนี้กล่องโฟมเปล่า
มันจะมีหลายชุดนะครับเนาะพี่น้องไปเลือกซื้อเบิ่งนะ
ค่ะมันมีหลายชุด
แต่อันนี้บ่ได้หยังเลยเนาะ
ครับเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีชุดทดลองปลูกแล้วก็ ชุดกล่องโฟมสำหรับปลูกผักบุ้ง
อืม
เฮาสิซื้อเฮาก็กดสั่งซื้อก็เฮ็ดคือเก่านะครับสั่งซื้อเลยเห็นไหมครับ
ตัวนี้ก็สิได้กระถางไปนำตัวนี้
แมนตัวนี้จะเป็นชุดแบบมีกระถาง
แม่นค่ะตัวนี้จะเป็นชุดแบบนี้เลย
แล้วก็มีถุงคลุมกล่องนำแล้วก็ชุดอะไรอีก
ค่ะ
ชุดกล่องโฟมปลูกผักบุ้งปลูกผักชี
อืม
เห็นเนาะ เนี่ย
มันมีหลาย มันจะมีแบบมีขุยบักพร้าวนำก็มีเด้นี่ๆเห็นบ่
แมน
นั่นแน่
เนี่ยชุดนี้มีปุ๋ยมีขุยบักพร้าวนี่เห็นบ่อันนี้คือเป็นชุดทดลองปลูกจั่งซี้น่ะค่ะ
อันนี้ชุดปลูกผักบุ้ง
แม่นค่ะ
อันนี้ชุดกล่องโฟมปลูกผัก4กล่องเห็นไหมครับ
อันนี้
จ้ะ
และอันนี้นี่ชุดสีอันนี้แถมถั่วเขียว สมมติว่าพี่น้องจะไปปลูกผักสวนครัวก็ให้เลือกชุดนี้
แม่น แม่นค่ะ
นะครับขึ้นฉ่ายสลัดให้ใส่สีขาวนะครับเนาะซื้อตอนนี้ก็จะคือกัน
คือเก่า
คือเก่าให้เลือก แล้วก็กดว่าสิเอาจากหู้จะไปปลูกผักอีหยังจังซี่นะครับให้แล้วก็ยืนยันเนาะสมมติ
สองรู
เอา6 รู6รูสลัด ก็กดสั่งซื้อไปได้เลย แต่สิ่งสำคัญนะครับพี่น้อง อย่าลืมไปเก็บโค้ดส่วนลด
แม่นค่ะ
เก็บโค้ดส่วนลดก่อนสั่งซื้อนะครับแต่ละคนสิเก็บได้ราคาบ่ซ้ำกันนะครับแล้วก็โค้ดส่งฟรีนะครับ แต่สำหรับพี่น้องที่เป็นลูกค้าใหม่เลยของ TikTok นั่นเว้าซื้อเพิ่นได้บ่ล่ะของบ้านหลังดำนะครับเนาะโอเค ชุด4กล่องจังซี่นะครับเด้อ ลูกค้าใหม่ของเพิ่นหมายความว่าบ่ทันเคยสั่งซื้อสมัคร
แม่น
เพิ่งสมัค
บ่เคยเข้าบ่เคยสั่งซื้อจั่งซี้นะ
รแล้วจังซี่นะ
เอาวางลง
บ่ เนี่ยแพ็คนี่นี่120
อา
บาทได้เต่า
แม่นค่ะ
ได้ถูก
ได้ถูก
แม่น ได้ถูก
120 บาท
ได้โคดส่งฟรี
เนี่ย 4กล่อง
ได้โคดลูกค้าใหม่จั่งซี้นะ
4ชุด 4กล่องแถมถุงคลุมกล่องแถมถ้วยปลูก
อืม
120 บาทตกกล่องละจักบาทเลย
กล่องละ20 บาทเอ๊ย
ตกเลขไหม
ไอ้หยังนะ120 บาทแม่นบ่ ตกกล่องละ40 บาทค่ะ บ่ถึงกล่องละ30
30 กว่าบาท
ค่ะ
ถือก็เมื่อสองนี่วะ
แม่นกล่องละ 30
ถืกกว่ามือสอง เพราะว่ามันมีถุงคลุมกล่องแล้วก็ถ้วยปลูกสีเขียวให้พร้อม สำหรับพี่น้องที่ต้องการก็เฮ็ดตามขั้นตอนที่เราบอกเมื่อกี้เลยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะแค่กดจิ้มๆ
ครับ แม่นครับ
คนเฒ่าคนแก่อยากได้บ่รู้เฮ็ดก็ให้ลูกหลานเฮ็ดให้อะเนาะค่ะ
แม่น ครับ แต่สำหรับสินค้าอย่างอื่นๆนะครับ
ค่ะ
อุปกรณ์การปลูกผักอย่างอื่นๆก็ยังสั่งผ่านเพจได้คือเก่า
เพจได้ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าค่าขนส่งมันบ่ได้สูงมากนะครับ และที่สำคัญนะครับกล่องโฟมนะครับใจพี่น้องเบิ่งอันนี้คือเฮาออกแบบมาใหม่นะครับเนาะ นี่เห็นบ่ คันพี่น้องสังเกตเด้อครับเด้อ พี่น้องอาจจะเคยซื้อกล่องมือสองหรือซื้อกล่องร้านอื่นๆนะครับ คันเบิ่งกล่องโฟมของเฮานะครับเฮาจะให้โรงงานเพิ่นเฮ็ดมาใหม่นะครับเฮ็ดมาใหม่เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเฮาเน้นปลูกผักกินผลนำนะครับ
มันสิละเอียด
มันจะหนาแล้วก็เม็ดละเอียด
เม็ดมันละเอียดค่ะ
เห็นบ่เอามาเบิ่งนี่เต่าให้เนาะ
เม็ดมันสิละเอียด
เบิ่งเม็ดมันจะละเอียด
มันสิเป็นเม็ดฟองน้ำน้อยๆถี่ๆกันนะ มันสิบ่เป็นเม็ดใหญ่ๆแบบเนี้ย
มันจะละเอียด คือว่ายังไงคือมันจะ ปลูกกลางแจ้งได้ดีขึ้นนะครับ มันจะเก็บความเย็นได้ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าโฟมนี่มันเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ คือยิ่งหนามันก็จะยิ่งเก็บความร้อนได้ดีอ่ะบ่ให้ความร้อนมันทะลุผ่านเข้ามาหากล่องโฟมได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีสกรีน
มีเบอร์โทรพร้อม
ค่ะ เบอร์โทรพร้อม
เกษตรกรรมของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่
พี่น้องบ่ต้องค้นหาหลายรอบเนาะบางเทื่อบางคนอยากโทรมาแม่นบ่แต่เพิ่นก็บอกว่าโอ๊ยไปค้นหาจักสิไปหาหม้องใดบ่หาบ่พ้อจั่งซี้แหมค่ะ
<laughs> แมนครับ แมนครับ ครับ
กว่าเพิ่นสิได้มาหลายมื้อแรงเดะ
ของแท้นี่นะครับเด้อก็จะเป็นเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ
นี่ค่ะอันนี้คือเบอร์โทรแล้วค่ะนี่
เบอร์โทรก็ตามนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คันพี่น้องเอาไปปลูกคันบ่มีหมากัดบ่มีไก่จิกนะครับ หรือว่าหญ้าบ่แทงบ่เฮ็ดแตกเองจังซี่นะครับ
บ่เฮ็ดแตก
อายุการใช้งานขั้นต่ำอยู่8ปี นะครับ8ปีเลยนะครับเนาะเพิ่นจะเปลี่ยนสภาพแค่สีแค่นั้นเอง คัน5ปีไปแล้วเพิ่นจะอาจจะเป็นสีเหลืองๆแต่บ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเฮามีถุงคลุมกล่อง
ถุงคลุมกล่อง
แบบพิเศษไปให้คือกันเกรด A นะครับ ก็คือคลุม จนสุดพี่เลย นะครับ พี่น้องสิบ่มีปัญหาเรื่องตะไคร่น้ำเกาะ
ถ้าเรามีถุงคลุมกล่องน่ะค่ะมันสิโอเคเนาะว่าเรารื้อขึ้นปุ๊บกล่องมันก็สิสะอาดคือเก่า
แม่น แม่นครับผมโอเคนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจก็ไปทำการสั่งซื้อนะครับ
ค่ะ
ตามที่เราบอกขั้นต้นได้เลยนะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับตามกองโฟมนี่แหละครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ